สายลมอ่อนพัดผ่านหน้าต่างห้องเรียน เสียงนาฬิกาบนผนังเดินติ๊กต่อกระช้า ฮ่าฮ่า เด็กชายกวาดตามองไปรอบห้อง เพื่อนๆนั่งก้มหน้ากับหนังสือ อากาศอบอ้าวแม้จะมีพัดลมหมุนช้า ฮ่าฮ่า เม็ดเหงื่อซึมออกตามไรผม ครูยังคงสอนเนื้อหาเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงชอล์กขูดกระดานดังเป็นจังหวะ เด็กชายถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า เขาหันไปมองนอกหน้าต่าง ต้นไม้สูงโยกไหวแดดจัดจนหญ้าเป็นสีเหลือง จู่ๆประตูห้องก็เปิดออกอย่างแรง เสียงดังปังทำให้ทุกคนสะดุ้ง เด็กชายรีบหันไปมอง ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า ใบหน้าของเขาซีดขาว เสื้อผ้าหลวมโพรกดูเก่าและขาดเป็นจุด ฮ่าฮ่า ครูหยุดพูดสีหน้าฉงน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่หน้าห้อง สายตาของเขากวาดมองไปรอบ ฮ่าฮ่า เด็กชายรู้สึกหนาวขึ้นมาอย่างประหลาด แม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าว ชายคนนั้นยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า นิ้วเรียวยาวชี้ตรงมาที่เด็กชาย หัวใจเขาเต้นรัว เสียงในห้องเงียบลง ดวงตาของชายคนนั้นจ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากของชายแปลกหน้าขยับ ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา แต่เด็กชายรู้สึกได้ว่าเขากำลังพูดบางอย่าง ลมหายใจเริ่มติดขัด เหมือนอากาศในห้องหายไปหมด เพื่อนๆทุกคนนั่งนิ่งไม่ขยับ ราวกับกลายเป็นรูปปั้น เด็กชายพยายามกลืนน้ำลาย แต่คอแห้งผาก ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น กลิ่นแปลกๆลอยมาแตะจมูก เหมือนกลิ่นดินเปียกปนกับกลิ่นสนิม มือของชายคนนั้นเริ่มสั่น สายตาของเขาดูคล้ายกำลังว้าวอน เด็กชายอยากลุกหนี แต่ขาแข็งทื่อขยับไม่ได้ จู่ๆลมเย็นก็พัดวูบเข้ามาในห้อง ม่านหน้าต่างสะบัดแรง กระดาษบนโต๊ะปลิวว่อน เสียงของชายแปลกหน้าดังขึ้น เป็นเสียงแหบพร่าและเบาราวกระซิบ เธอจำฉันได้ไหม เด็กชายตัวแข็งทื่อ เสียงนั้นก้องอยู่ในหัว เขาจ้องมองชายแปลกหน้าอย่างหวาดหวั่น คิ้วขมวดแน่นพยายามนึก แต่สมองกลับว่างเปล่า ฉันไม่รู้จักคุณ เสียงของเด็กชายสั่นเครือ ชายแปลกหน้ายืนนิ่ง แววตาผิดหวังฉายชัด ริมฝีปากซีดๆขยับอีกครั้ง คิดดีๆ เธอเคยสัญญาไว้ เด็กชายขมวดคิ้วแน่นกว่าเดิม ความรู้สึกประหลาดแล่นวาบขึ้นมา เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกฝังอยู่ในความทรงจำ ภาพลางๆผุดขึ้นในหัว เสียงหัวเราะเสียงฝีเท้าเร่งรีบในตรอกแคบ กลิ่นฝนตกใหม่ๆบนพื้นดินเปียก มือเล็กๆสองคู่จับกันแน่น เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เด็กชายเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุด ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ภาพสุดท้ายที่เขาจำได้ มือที่เย็นเฉียบ ค่อยๆหลุดจากกัน เสียงร้องเรียกที่จมหายไปในความมืด ดวงตาของชายแปลกหน้ามีประกายวูบไหว เหมือนรอคอยคำตอบบางอย่าง เธอสัญญากับฉันแล้ว เสียงนั้นสั่นเครือเจือความเศร้า เด็กชายถอยหลังไปจนชิดผนัง ขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ทุกอย่างเริ่มหมุนคว้าง เงาของชายแปลกหน้าเหมือนจะยืดยาวออกไป ห้องเรียนดูบิดเบี้ยวผิดรูป เสียงกรีดร้องบางอย่างดังขึ้นในหัว ดังขึ้น ดังขึ้น จนทุกอย่างมืดสนิท เด็กชายลืมตาขึ้น รอบตัวเต็มไปด้วยความมืด อากาศเย็นเฉียบจนสั่นสะท้าน เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดในความเงียบ นี่มัน ที่ไหน เขาหันซ้ายหันขวา ไม่มีโต๊ะเรียนไม่มีกระดานดำ ไม่มีเพื่อนๆหรือครูอยู่ที่นี่ พื้นดินเย็นชื้นเหมือนถูกฝังอยู่ใต้ดิน กลิ่นดินเปียกและสนิมยังคงคละคลุ้ง แสงสลัววูบไหวอยู่ข้างหน้า เด็กชายขยับเท้าอย่างลังเล เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในความเงียบ ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ในที่สุด เธอก็มา เด็กชายสะดุ้งหันขวับ ชายแปลกหน้ายืนอยู่ตรงนั้น เงาของเขาเลือนรางเหมือนไม่ใช่คนจริง ฮ่าฮ่า แววตายังคงเต็มไปด้วยความว้าวอน เด็กชายหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ทำไม ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ชายแปลกหน้าไม่ตอบ เพียงแค่ยกมือขึ้น ปลายนิ้วของเขาชี้ไปข้างหน้า เด็กชายลังเลแต่ขากลับก้าวไปเอง เหมือนมีแรงบางอย่างดึงดูดเขาเข้าไป ข้างหน้ามีบางอย่างปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด เป็นกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่ง ฝุ่นจับหนาเหมือนไม่มีใครแตะต้องมานาน เด็กชายขมวดคิ้ว ในใจรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด มือค่อยๆเอื้อมไปแตะฝาไม้ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแหลมต่ำก็ดังขึ้นรอบตัว ความเย็นยะเยือกพุ่งเข้าจับกระดูก ชายแปลกหน้าจ้องมองเขานิ่ง ริมฝีปากของเขาขยับชา ฮ่าฮ่า เธอจำได้หรือยัง ว่าเธอทำอะไรไว้ เด็กชายชะงัก มือค้างอยู่บนฝากล่อง เสียงหัวเราะนั้นยังดังสะท้อนรอบตัว เยือกเย็นแผ่วเบาแต่แฝงความขนลุก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ ฉันทำอะไร เสียงของเขาสั่น ชายแปลกหน้ายังคงจ้อง ราวกับกำลังรอคอยคำตอบ เด็กชายสูดหายใจลึก กล่องใบนี้ เขารู้สึกว่ามันสำคัญมาก แม้ไม่แน่ใจว่าทำไม นิ้วมือสั่นเทาค่อยๆเปิดฝาไม้ขึ้น แกรก ทันทีที่ฝากล่องเปิดออก ลมแรงก็พัดวูบออกมา ฝุ่นกระจายเต็มอากาศ เด็กชายหลับตาปี พอรู้สึกว่าอากาศสงบลง เขาค่อยๆลืมตา สิ่งที่อยู่ในกล่อง คือกระดาษแผ่นหนึ่ง ขอบกระดาษเปื่อยยุ่ยมีคราบเก่าๆติดอยู่ หมึกสีซีดจาง แต่ข้อความยังชัดเจน ฉันจะกลับมา ถ้าเธอลืมฉัน เด็กชายเบิกตากว้าง ความทรงจำเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมา เสียงหัวเราะเสียงฝีเท้าวิ่งในตรอกแคบ มือที่เย็นเฉียบ ค่อยๆหลุดออกจากกัน น้ำตาที่ไหลอาบแก้มของเพื่อนคนนั้น ไม่นะขาของเขาอ่อนแรงทรุดฮวบลงกับพื้น ชายแปลกหน้ายังคงยืนอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่คนแปลกหน้าอีกต่อไป เขาคือเพื่อนคนนั้น คือคนที่เขาลืมไปนานแสนนาน เธอสัญญากับฉันแล้ว ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เสียงของเขาเศร้า แต่แฝงความเย็นเยียบจนน่ากลัว ดวงตาของเด็กชายเริ่มพร่ามัว โลกหมุนคว้าง ทุกอย่างเริ่มมืดลงอีกครั้ง เด็กชายหายใจติดขัด เสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในหู โลกทั้งใบหมุนวนราวกับกำลังถูกดูดลงไปในความมืด เงาของชายคนนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ร่างกายของเขาสั่นไหวเหมือนควันไฟ แต่ดวงตายังคงจ้องมาที่เด็กชาย เต็มไปด้วยคำถาม เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เธอลืมฉันได้ยังไง เสียงนั้นดังอยู่ในหัว ดังก้อง แหลมคมจนรู้สึกเหมือนมีดกรีดลงบนสมอง เด็กชายยกมือกุมหัว ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเขาสั่นเครือ ฉันไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นยืนนิ่ง ก่อนที่ริมฝีปากจะค่อยๆแสยะยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความปวดร้าว งั้นฉันจะช่วยให้เธอจำได้เอง ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบคว้าข้อมือของเด็กชายไว้แน่น แรงบีบมหาศาลทำให้เขารู้สึกเหมือนกระดูกแทบแตก ภาพบางอย่างพุ่งเข้าสู่หัวของเขาทันที เด็กชายสองคนยืนอยู่บนสะพานไม้เก่า ฮ่าฮ่า ฝนตกปรอย ฮ่าฮ่า เสียงน้ำเชี่ยวกรากอยู่ข้างล่าง นายต้องสัญญาก่อน เสียงของเด็กชายอีกคนดังขึ้น เขามีรอยยิ้มสดใส แต่แววตาจริงจัง เด็กชายตัวสั่นเล็กน้อย ก่อนจะยื่นนิ้วก้อยออกไป ฉันสัญญา เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เด็กชายอีกคนยิ้มกว้าง ก่อนจะเกี่ยวก้อยกลับ และเสียงไม้ดังเปาะ สะพานไม้แยกออกเป็นรอยแยกกว้าง เด็กชายมองเห็นดวงตาของเพื่อน เต็มไปด้วยความตกใจและหวาดกลัว มือของพวกเขายังจับกันแน่น น้ำเย็นเฉียบอยู่เบื้องล่าง ช่วยฉันด้วย เสียงร้องนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เด็กชายพยายามออกแรงดึง แต่ฝนตกหนักทำให้มือของพวกเขาเปียกลื่น และแล้วมือที่จับกันแน่น ก็หลุดออกจากกัน ร่างของเพื่อนตกลงไปในสายน้ำเชี่ยว เสียงกรีดร้องจมหายไปในความมืด เด็กชายยืนแข็งค้าง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความสยอง นายจำได้หรือยัง เสียงกระซิบเย็นเยียบดังอยู่ข้างหู เด็กชายกลับมาสู่ปัจจุบัน ร่างกายสั่นสะท้าน เหงื่อเย็นผุดขึ้นทั่วแผ่นหลัง ชายคนนั้น ไม่สิ เพื่อนของเขา ยังคงจ้องมาด้วยสายตาเจ็บปวด นายทิ้งฉัน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า เด็กชายส่ายหน้ารัว ฮ่าฮ่า ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่น้ำตาของเพื่อนยังไหลอาบแก้ม เงาของเขายิ่งบิดเบี้ยวมากขึ้น ดวงตากลายเป็นสีดำสนิท นายสัญญาแล้ว เสียงนั้นกรีดลึกลงไปในใจ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน แล้วทุกอย่าง ดับวูบลงอีกครั้ง เด็กชายลืมตาขึ้นอีกครั้ง รอบตัวเป็นสีเทาหม่น ทุกอย่างเงียบสงัดราวกับโลกนี้ไม่มีเสียงอีกต่อไป ร่างของเขายังสั่นเทา ขาทั้งสองข้างหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เบื้องหน้าคือเพื่อนของเขา ร่างของเขาซีดขาว เสื้อผ้ายังคงเปียกชุ่มจากสายน้ำเมื่อวันนั้น ดวงตาสีดำสนิทเต็มไปด้วยเงามืด ริมฝีปากขยับช้า ฮ่าฮ่า เธอต้องมาอยู่กับฉัน เสียงนั้นเย็นเยียบแทรกซึมเข้าไปในกระดูก เด็กชายพยายามถอยหลัง แต่ขากลับขยับไม่ได้ เหมือนมีบางอย่างล่ามเขาเอาไว้ ไม่นะ เสียงของเขาแหบพร่า มือของเพื่อนค่อยๆเอื้อมมาหา นิ้วซีดขาวลากผ่านอากาศอย่างช้า ฮ่าฮ่า เด็กชายรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่คืบคลานเข้ามาใกล้ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันขอโทษ เสียงร้องของเขาดังสะท้อน ดวงตาของเพื่อนสั่นไหว ฉันไม่ได้ตั้งใจทิ้งนาย น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ฉันกลัว ฉันยังเด็กเกินไป ฉันไม่รู้จะทำยังไง ร่างของเพื่อนหยุดชะงัก นิ้วที่กำลังจะสัมผัสเขาหยุดลงกลางอากาศ เงามืดรอบตัวเหมือนจะสั่นไหว เสียงลมเบาๆพัดผ่าน เพื่อนของเขาก้มหน้าลง เธอ กลัวงั้นเหรอ เสียงนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธอีกต่อไป แต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าลึก เด็กชายพยักหน้าทั้งน้ำตา ฉันฝันถึงนายมาตลอด เสียงของเขาสั่นเครือ แต่ฉันกลัวจะจำเรื่องนั้นได้ กลัวจะยอมรับว่าฉันทิ้งนาย ร่างของเพื่อนยังคงนิ่ง ความเงียบแทรกตัวเข้ามาอีกครั้ง เด็กชายยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เอื้อมไปจับมือของเพื่อน เย็น เย็นเหมือนน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย แต่ครั้งนี้ เขาจะไม่ปล่อยมืออีกแล้ว ฉันขอโทษ ฉันคิดถึงนาย เสียงของเขาสั่น เพื่อนของเขาเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาสีดำสนิทเริ่มมีแสงจางๆวูบผ่าน เงามืดรอบตัวเริ่มจางลงทีละนิด ลมหายใจของเด็กชายค่อยๆอบอุ่นขึ้น แสงบางอย่างเริ่มส่องเข้ามาในที่แห่งนี้ ดวงตาของเพื่อนจ้องมองเขา ริมฝีปากขยับอีกครั้ง ทันทีที่คำพูดนั้นจบลง ลมหายใจของเด็กชายสะดุด ความรู้สึกบางอย่างแผ่ซ่านไปทั่วร่าง มือของเพื่อนที่เย็นเฉียบ ค่อยๆอุ่นขึ้นทีละนิด เงามืดรอบตัวเริ่มสลายไป แสงสีขาวส่องลงมาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามสายลม ถึงเวลาของฉันแล้ว เด็กชายเบิกตากว้าง หมายความว่าไง เพื่อนของเขาเพียงแค่ยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ดวงตากลับมาสดใสเหมือนวันเก่า แต่ร่างกายของเขาค่อยๆ โปร่งแสง ฉันติดอยู่ที่นี่มานาน เพราะเธอ เสียงนั้นไม่ได้มีความโกรธอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยความสงบ ฉันรอให้เธอจำได้ รอให้เธอยอมรับมัน เด็กชายเม้มปากแน่น น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ฉันไม่อยากให้นายไป มือของเขากำแน่นกว่าเดิม แต่ร่างของเพื่อนเริ่มเลือนลาง นายต้องอยู่ต่อไป เสียงของเพื่อนดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า อย่าให้ความรู้สึกผิดฉุดรั้งนาย แสงรอบตัวสว่างขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า มือของเด็กชายค่อยๆ หลุดออกจากกัน ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของเขา ร่างของเพื่อนค่อยๆ สลายไปกับแสง ลาก่อน เสียงสุดท้ายเบาหวิวเหมือนสายลม เด็กชายยืนอยู่ตรงนั้น มองดูเพื่อนของเขาจากไป เงามืดหายไปหมดแล้ว เหลือเพียงแสงอบอุ่นที่โอบล้อมรอบตัว และเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะปกติอีกครั้ง ฉันก็คิดถึงเธอ เด็กชายยังคงยืนอยู่ที่เดิม สายลมอบอุ่นพัดผ่านใบหน้า น้ำตาไหลอาบแก้มแต่หัวใจกลับรู้สึกเบาขึ้น เงามืดหายไปหมดแล้ว ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป พื้นดินเย็นชื้นค่อยๆ จางหาย แสงสีขาวค่อยๆ ละลายไปกับอากาศ เสียงนาฬิกา ติ๊ก ตอกอ เขากระพริบตา ทุกอย่างรอบตัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขายืนอยู่ในห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้กระดานดำทุกอย่างอยู่ที่เดิม เพื่อนๆ ของเขานั่งก้มหน้ากับหนังสือ เสียงชอล์กขีดเขียนลงบนกระดานดังเป็นจังหวะ ไม่มีชายแปลกหน้า ไม่มีเงามืด ไม่มีเสียงกระซิบ เด็กชายหันไปมองรอบตัว ทุกอย่างดูปกติ แต่หัวใจของเขารู้ดีว่าบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เขายกมือขึ้นแตะใบหน้าตัวเอง รู้สึกถึงคราบน้ำตาที่ยังหลงเหลืออยู่ มันเป็นความฝันเหรอ เขาพึมพำเบา ฮ่าฮ่า แต่ความรู้สึกนั้น มันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่ฝัน เขาหันไปมองข้าง ฮ่าฮ่า โต๊ะเรียนตัวหนึ่งที่เคยว่างเปล่า ตอนนี้มีรอยขีดเขียนบางอย่างอยู่บนโต๊ะ เด็กชายค่อยๆ โน้มตัวไปดู รอยขีดเขียนนั้นเก่าและเลือนราง แต่ยังสามารถอ่านได้ชัดเจน ขอบคุณนะ หัวใจของเขากระตุกวูบ ดวงตาสั่นไหว ริมฝีปากของเขาค่อยๆ คลี่ยิ้มจาง ฮ่าฮ่า เขายกมือขึ้นลูบรอยขีดเขียนนั้นเบา ฮ่าฮ่า แม้ว่าเพื่อนของเขาจะจากไปแล้ว แต่ความทรงจำนั้นจะไม่มีวันหายไปอีก เด็กชายมองรอยขีดเขียนบนโต๊ะนิ่งนาน ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แม้จะไม่มีเสียงตอบกลับ แต่เขารู้สึกได้ เพื่อนของเขายังอยู่ที่ไหนสักแห่ง เขาสูดหายใจลึก มือค่อยๆกำแน่นขึ้น ในใจรู้สึกเหมือนแบกน้ำหนักมหาศาลมาตลอด แต่ตอนนี้มันเบาลงแล้ว เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงหนึ่งดังขึ้นข้าง ฮ่าฮ่า เด็กชายสะดุ้งเล็กน้อย เขาหันไปมอง เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งมองมาด้วยความสงสัย นายดูเหม่อๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ เด็กชายกระพริบตาก่อนจะส่ายหน้ายิ้ม ฮ่าฮ่า เปล่าหรอก ฉันแค่คิดอะไรบางอย่าง เพื่อนคนนั้นยิ้มก่อนจะพยักหน้า งั้นก็ดีแล้วล่ะ ครูเรียกนายอยู่แน่ เด็กชายหันกลับไปมองหน้าห้อง ครูประจำชั้นยืนอยู่ที่กระดานกำลังมองตรงมาทางเขา เป็นอะไรไปเหรอ ครูถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะส่ายหน้าช้า ฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรครับ ครูมองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า แล้วหันกลับไปสอนต่อ เด็กชายเหลือบมองโต๊ะข้างๆอีกครั้ง รอยขีดเขียนนั้นยังอยู่ตรงนั้น เขายกมือขึ้นลูบมันเบาๆอีกครั้ง ก่อนจะเผยรอยยิ้มเล็ก ฮ่าฮ่า ลาก่อนนะ และขอบคุณจริงๆ แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ลมพัดเอื่อยๆผ่านใบหน้าของเขา เด็กชายสูดหายใจลึกก่อนจะเงยหน้าขึ้น หัวใจของเขาอบอุ่นกว่าที่เคยเป็นมา เสียงชอล์กขีดเขียนบนกระดานยังคงดังเป็นจังหวะ เด็กชายก้มหน้ามองสมุดเรียนตรงหน้า ตัวอักษรที่เขียนไว้เมื่อเช้าดูเหมือนจะอ่านง่ายขึ้นกว่าทุกครั้ง มือของเขาจับดินสอแน่น ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยแบกไว้ ตอนนี้มันหายไปแล้ว เขาเงยหน้าขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าสีฟ้าสดใส ก้อนเมฆลอยเอื่อยไปตามสายลม บางอย่างในใจของเขาเปลี่ยนไป เขารู้สึกได้จริง ฮ่าฮ่า ช่วงเวลาที่ผ่านมา ความกลัวความเศร้าความรู้สึกผิดที่เคยกัดกินหัวใจ มันค่อยๆเลือนหายไปแล้ว แต่ความทรงจำยังคงอยู่ เขาเหลือบตามองรอบข้าง เพื่อนๆกำลังก้มหน้าจดเลคเชอร์จากครู เสียงพูดคุยเบาๆดังมาจากมุมห้อง ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป และเขาเองก็ต้องเดินหน้าต่อ ไม่ใช่เพื่อลืม แต่เพื่อจดจำและก้าวไปข้างหน้า เด็กชายยิ้มบาง ฮ่าฮ่า มือค่อยๆขยับดินสอเขียนลงไปบนหน้ากระดาษ วันนี้ อากาศดีจัง แสงแดดอบอุ่นสาดส่องเข้ามา สายลมพัดไหวเบา ฮ่าฮ่า และที่ไหนสักแห่ง ใครบางคนคงกำลังมองเขาอยู่พร้อมกับรอยยิ้ม เด็กชายเงยหน้าขึ้นจากสมุดเรียน ลมหายใจของเขาสงบลง ความรู้สึกบางอย่างในใจเปลี่ยนไป เหมือนมีช่องว่างที่เคยเว้าแหว่ง ถูกเติมเต็มด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เขารับรู้ได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากมุมห้อง กลุ่มเพื่อนกำลังคุยกันเรื่องการบ้าน ใครบางคนกำลังบ่นว่าเมื่อคืนลืมอ่านหนังสือ ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่สำหรับเด็กชาย เขารู้ดีว่าบางสิ่งได้เปลี่ยนไปแล้วตลอดกาล เขาหันไปมองโต๊ะข้างๆอีกครั้ง รอยขีดเขียนที่ว่าขอบคุณนะ มันยังอยู่ที่เดิม ตัวหนังสือเลือนรางแต่ยังชัดเจน เด็กชายยิ้มจาง ฮ่าฮ่า ก่อนจะยกดินสอขึ้น มือของเขาค่อยๆขยับไปบนโต๊ะ ลากเส้นบางๆเติมข้อความอีกประโยคหนึ่งลงไปใต้รอยขีดเขียนนั้น ฉันจะไม่มีวันลืม เสียงลมพัดแผ่วเบาผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงกระซิบของใครบางคนที่อยู่ไกลออกไป เด็กชายเงยหน้าขึ้น มองท้องฟ้าสีสดใส เมฆขาวลอยผ่านไปช้า ฮ่าฮ่า เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วค่อยๆปล่อยมันออกมาอย่างแผ่วเบา พร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่นกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่า จบบริบูรณ์ บทสรุป หลังจากวันนั้น ชีวิตของเด็กชายยังคงดำเนินต่อไป เขาใช้ชีวิตเหมือนเด็กวัยเดียวกัน หัวเราะกับเพื่อน ฮ่าฮ่า ทำการบ้านที่น่าเบื่อ บ่นเรื่องสอบที่ใกล้เข้ามา แต่บางสิ่งในตัวเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขากลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอดีต แทนที่จะหลบหนีมัน หลายเดือนผ่านไป โต๊ะตัวนั้นยังคงอยู่ที่เดิม รอยขีดเขียนเลือนรางลงไปตามกาลเวลา แต่เด็กชายไม่เคยลืมมันเลย ทุกครั้งที่เขามองไป เขาจะยิ้มบางๆให้กับมัน ไม่ใช่เพราะความเศร้าอีกต่อไป แต่เป็นเพราะความทรงจำที่งดงาม วันสุดท้ายของปีการศึกษา แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้องเรียน เด็กชายยืนมองโต๊ะตัวเดิม เขายกมือลูบเบา ฮ่าฮ่า ปลายนิ้วไล้ไปตามรอยขีดเขียนจาง ฮ่าฮ่า จากนั้น เขาหยิบดินสอขึ้นมา และเขียนบางอย่างทับลงไปอีกครั้ง ฉันคิดถึงนายเสมอ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ม่านผ้าม่านพลิ้วไหวเล็กน้อย เด็กชายยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างสงบ เขาหันหลังเดินออกจากห้องเรียนไป พร้อมกับความรู้สึกเบาสบายในหัวใจ ที่ไหนสักแห่ง ภายใต้แสงแดดอ่อนโยน เงาจางๆของใครบางคนยืนมองดูเขาอยู่ ริมฝีปากของเงานั้นคลี่ยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมกับสายลม จบบริบูรณ์